ก็เขาบ่ฮู้ว่าสิเลิกลากันหั้นนะอันนี้
อยากได้หลานลงมาพูดแล้วเนาะ
อ๋อ
นะบอกกับแม่กับพ่อแม่เอ้ยว่าเฮาบ่ไหวแล้วว่าเฮาอยากเลิก อยากเลิกกับเลาแต่มันก็บ่เชื่อว่าเฮานั่นสิกลับไปหานะเพราะว่าเฮาขึ้นมาเดือนหนึงเต็มๆเลยมาแบบพักผ่อนแบบเต็มที่เลยนะ
เอาลูกขึ้นมาเดือนหนึงเลย
แม่น
โอ
พ่อก็จนเอาลูกไปเสื่องพุ่นน่ะอยู่โรงเรียนบ้านโนนยางนะเอาลูกไปเสื่องแบบเอาไกลๆหั้นนะเพราะว่ามื้อนั้นสิเดินทาง
้ อ๋อ
เก็บเสื้อผ้าลูกออกจากเป๋าให้ เมื่อฮอดพุ่นเอื้อยก็ซ้ำอีกให้เติมอีก
แล้วกลับขึ้นไหม
บ่บัดนี้บ่ได้ ให้พ่อเฒ่าเอาหลานไปคืนบัดนี้
โอ
ก็เลย้ได้ลงมานำกันอีกนะ เพราะว่า เหมือนเขาฮู้แล้วเด้ว่าโทรมาเปิดกล้องหั้นนะโทรมาเปิดกล้องแล้วก็
กราบสบายดีพี่น้องทางลาวและสวัสดีพี่น้องทางไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ ช่อง YouTube พ่อน้องแพน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เปิดหลังคามาใหม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ <laughs> มื้อนี้พ่อแฝดก็สิเข้ามาหาทางเอื้อยอีกคนหนึ่งและพี่น้องเนาะเราว่ากำลังเปิดใจ พี่น้องหรือ FC อาจจะเคยคุ้นเคยพี่น้องเนาะอาจจะเคยเห็นมาแล้วในหลายช่องหลายๆ ช่องแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อแฝดและทีมงานนี่ก็หาสิเข้ามาครั้งแรกพี่น้องเนาะยังบ่เคยได้ ถ่ายเพิ่นยังบ่ได้สัมภาษณ์พี่น้องเนาะ แต่ก็ยังบ่ได้ทักทายเพิ่นไปพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมีแต่เข้าไปทักทายสบายดีน้ำเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ยไปจังใดก็ได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อแฝดในเด้อพ่อแม่พี่น้องทางชื่อเสียงเรียงนามเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเนาะ เข้าไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันไปพี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยวรถมา
ได้แล้วบ่
เลย
โดยสบาย
สบายดีสบายดี
โดย ไปเห็นแต่ในคลิปช่องอื่นเนาะ
แม่น
ยังบ่เคยถ่ายทางเอื้อยเพิ่นจักเทื่อ จักไผสิเป็นเอื้อยเป็นน้องนะครับก็ยังบ่ได้ถามอายุอานามเพิ่น
โดย
ตัวเวียงอยู่หลายกว่าประจักษ์
นี่
ไม่ได้ว่า
โอ้
เด้ถอยรถข่อยมันขยับมาก็ได้
ก็
อ่า
คือว่าเฮาก็เห็นในช่องอื่นคือว่าบ่ได้อยู่บ้านนี่บ่
ก็อยู่บ้านโนนยางหมู่โทรมาว่า
อ๋อมา
มานี่แน่
โดย
ก็เลยมาโดย
เอื้อยอยู่บ้านนุ่นยาง
แม่อยู่บ้านโนนยาง
ก็ขออนุญาตถามชื่อเสียงของเอื้อยชื่อว่าจังไดเนาะ
ชื่อน้อย
ชื่อเอื้อยน้อยเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยนี่อายุจักปีแล้วนี่
30
โดย
30ยัง
30 ปี
โดย
เป็นน้องเฮาอีกได้ตู้เอ้ย
<laughs>
30ยังแจ๋ว
แม่นบ่
เนี่ย
ยังเป็นน้องข้อยอยู่
ตัวเวียงเท่าไหร่ตัวเวียง
โดย
34 ปี
โอ้
<laughs>
4 ปีก็สร้างน้ำเน่า
อืม ถ่ายอันเอื้อยเพิ่นถ่ายไปได้ถ่ายแบบเปิดใจนะบ่
34
เปิดใจกะนี่แหละ
เจ้าบ่ได้มีอันผัวบ่
เคยมีเคยแต่งงาน โดยเคยมีลูกหนึ่งคน แต่ว่าเลิกลากันไปแล้ว
สาวแม่ฮ้างน้อยเนาะ
แม่น
<laughs> ยังบ่แม่นแม่ฮ้างใหญ่เนาะ <laughs>
<laughs>
ลูกได้ซะ
ลูกอยู่นำพ่ออยู่พุ่นน่ะอยู่กรุงเทพนำเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ ลูกน่ะอยู่นำเพิ่น
โดย
เพิ่นบ่มานำเจ้าบ่คือว่าแนวใด
อยากมาแต่ว่ามันแบบเลือกบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนไทยทางพุ่นนะมันก็เลยแบบว่า
โอ้แสดงว่าเอื้อยนี่เคยสร้างครอบครัวกับอัน
แม่นโดย
แม่นกับบ่าวไทย
แม่นแล้ว
อ๋อตอนคลอดตอนหยังอะไล่อยู่พุ่นเลย
แม่นได้อยู่พุ่นเลยแล้วก็เลี้ยงเพิ่นก็ช่วยกันเลี้ยงจนเฮา5 ขวบหั้นนะ
อ
อ๋อ
แล้วก็เหืลืออีกแค่บ่กี่มื้อก็5
ม
ขวบก็พอดีว่าเลิกรากับพ่อเพิ่นไปจังซี้นะก็ปล่อยให้พ่อเพิ่นเบิ่งจังซี้นะก็ส่งเสียอยู่ทุกเดือนคะแนนมาบ้านก็บ่ได้ส่งเสียคะแนนว่ามาอยู่นำพ่อนำแม่นะมันบ่มีรายได้เนาะแต่ว่าเราไปอยู่พุ่นเราก็ยังว่าถูๆไถๆได้หั้นนะ
อืม เออ อืม แม่นๆอ๋อถ้าว่าเอื้อยยังอันบ่แม่นเอื้อยแหละเนาะลืมเลย
<laughs>
<laughs> ถ้าว่าเจ้ายังอยู่พุ่นนี่คือว่าส่งเสียเพิ่นอยู่
โดยก็ส่งเสียคือไปสิกะไปสิกะอยากได้หยังก็แชตมาขอแม่ว่าอยากได้อย่างนั้นนี่เด้ออยากสั่งเสื้อโคงเสื้อผ้า
อ๋อ
อนุญาตก่อนขอก่อนแม่ก็สิสั่งให้
อื
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ให้ป้าเขาอีกทีหนึ่งส่งให้หั้นนะ
ม
มาแต่โดนนะบ่นี่มา
มาวันที่20 24มาวันที่24
โอเค
โดย
แสดงว่าก็บ่โดนปานใด
เจ้าสี่เดือนนี่บ่
แม่นเกือบสิอาทิตย์ละเด้เกือบ2 อาทิตย์ละได้นี่
อ๋อ โดย แม่นแม่น
24อันนี้ก็ที่3แล้วได้ที่2 บอกมันที่3เนาะ
แม่น
กำลังเลิกกันบ่หรือว่าเลิกกันได้โดน
เลิกกันตั้งแต่ลูกจะเข้า5 ขวบแล้วเลิกกันได้5 ปีปลายแล้ว6
โอ
ปีปลายแล้วตู้เอ้ย
ปีแล้ว
้
ธรรมดา เดี๋ยวนี้อันลูก
ลูกจะขวบแล้วเลยตอนนี้
ลูก10แล้ว
10 ขวบโอ
วันที่ 26ก็10 ขวบ้พอดีวัน
ก็ยัง
ที่ 26
ก็ปลอดภัยพี่น้องเนาะ
แม่น
ปลอด
<laughs>
ปลอดภัย
ภัยบ่อนใดเพราะว่าถ่านไฟเก่าคือสินานติดเติบ
บ่ติดแล้วเขามีครอบครัวก่อนแล้วเขาแบบว่าเลิกกันได้เดือน2
อ๋อ
เดือนก็เขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาเนาะอยู่บ้านเขาเขาก็แบบอาจจะมีคนโลกคนล้มหั้นนะ บางทีเขาอาจจะเฮ็ดใส่ให้เราหึงบ่แต่บังเอิญแบบบ่
อ๋อ
อืม
อืม
<laughs> นะ เห็นโลดเด้อนะ
<laughs>
เชิญเด้อนะ
เออ
แล้วอัน เอ้ยบ่ได้มีคนลมบ่
เคยมีอยู่แต่ล่มเป็นจริงเป็นจังนั้นยังบ่มีแบบอันนี้นะยังแบบ
จัง บ่ได้
ฮะ
ยังบ่ได้จริงจังกับไผแต่ก็เลิกมา
บ่ก็คุยๆกันอยู่คุยๆแป๊บๆเขาก็หายจังซี้นะเขาก็ไปเจอคนใหม่เขาก็เปิดตัวคนใหม่จังซี้นะแบบ
อกหักตลอดว่าซั่นซะเนาะก็ว่าได้
<laughs> ก็มีบ้าง
อกหักบ่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาน้อย
อืม
เห็นว่าเรื่องคนเข้ามาล้มนี่มันก็มีว่าเฮาสิเว้าว่าบ่มีมันก็สิเป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นก็บางคนก็ลมแบบใดจั่งซี้หั้นนะ
ทุกคนมันก็ต้องแบบอยาก มีคนล้มอยู่ แม่นแต่ว่าบ่ ยังบ่มีคนที่ว่าที่ใช่หั้นน่ะเนาะ
โดย
เอาแบบว่า ถ้าว่ามีคนแบบ ทักทายเข้ามานี่ก็คือว่าสามารถยังลมได้อยู่พี่น้อง
โดยแม่นแล้ว
ยังบ่มีผู้ว่าปิดใจ
เพิ่นฟังอยู่บ่เพิ่นสิมาจอดรถจอด
เพิ่นสิมาจอดรถเติมลม
ซ่อมรถบ่
คือว่าอัน
เลย
ถ้ามีคนไปถ่ายทางเจ้านี่มีอันนั่นอยู่บ่มีคนทักทายกันเข้าหลายอยู่บ่
ก็พอมีอยู่แต่เราก็แบบ
ช่างเสริมสวยโอ้มันแล้วอ่ะ
เพิ่นก็แบบมีก็ถามว่าสบายดีกินข้าวกินน้ำอยู่ไสเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ เฮ็ดหยังเพิ่นก็ยังบ่ได้กล้าแบบว่าแบบโทรแบบจริงๆจังๆเนาะเพราะว่าเราก็ยังบ่มั่นใจหั้นนะแบบเพิ่นจักเพิ่นสิเข้ามาแบบใดกับเราหั้นนะ
โดย
บ่แม่นค่อย
โดย
โดย
แต่เป็นนั่น
เบิ่งชุบลาวว่าชุบลาวมา
หนุ่มไทยคือเก่าบ่
ก็
หยัง
หนุ่มไทยแหน่ต่างประเทศก็เพิ่นแบบคนไทยแต่ไปอยู่พุ่นหั้นนะจังซี้นะ
อ๋อ
อ๋อ
คนไทยแต่ไปอยู่ต่างประเทศ
โดยเพิ่นก็มีลมๆมา
ได้จะคลิปเลยนี่
โดย
โอ้ยสุดยอดนะ
ก็
คลิปเจ้านี่มันแตกต่ำๆอยู่เด้
ยันว่าอันเคยอัน คิดหวังจากหนุ่มไทยแต่ยันมาบ่อยากอันนั่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ่ายก็ได้ถ่ายมาก่อนแล้ว
คือเก่าคือเก่าก็มีก็มีมาเนาะ
จะเปิดใจอีกละ
ก็มีมาเนี่ยยังล้มได้คือเก่าเนาะ
เว้าก็ไปก็มาจุ
ลมได้คือเก่า
อ๋อ
แต่ก็อาจสิเบิ่งแหน่หั้นนะ <laughs> เพราะว่าเคยผ่านมาแล้วมันเจ็บมาแล้วเด้
เราต้องเบิ่งก่อน เนาะ
บ่
อ๋อ
บ่อยาก
อยากพลาดอีกเนาะเอ้ย
แม่นบ่อยากเจ็บซ้ำสองหั้นนะ แต่ว่าอ้าคบผู้นี้เพิ่นเลิกผู้นี้อีกว่าเอ้า
อ๋อ
มันก็สิแนมเราบ่เบิ่งเราบ่ดีหั้นนะ
อ๋อ ก็คือว่า
หยังกำลัง
เราเคยอันพลาดกับหนุ่มไทยแล้วบัดนี้คำว่าเราสิกลับมานั่นแหละ
แม่น ผมมาถ่ายเพิ่น
จักหน่อยประวัติศาสตร์สิซ้ำร้อยคำว่า
แม่น
<laughs>
เบิ่งบ่คักเนาะ
แม่น
แม่นบ่ตุ
นี่
เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
โอ้ยอยากไปเป็นช่างเสริมสวยอยู่
ไปโลดไปโลดไปโลดได้อยู่นั่นนะ
มันแล้วซะ
<laughs>
ตอนแรกคิดว่าทางเจ้ามาเสริมสวยอยู่นี่
อ๋อพอดีอันนี้เด้โทรอันหมู่เพิ่นโทรมานี่เด้
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเออขอเวลาแหน่แป๊บหนึงก็เลยว่าเออขับรถมาจากบ้านพุ่นแหละว่าจะไปส่งสการเพิ่น
อ๋อ โอ
โดย
้
โดย
คือว่าบัดนี้นั่นตะกี้นั่นผู้อันผู้ว่าเจ้านั่นคนไทยนั่นผู้แฟนเจ้านั่นแบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนี่บ่
ก็ห่างกันหน่อยนึงแต่แบบคะแนนคบอะไรเราก็เบิ่งเขาก็คือสิ
ห่างกันหน่อยนึง
เขาบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักหั้นนะ
บ่เห็นแล้ว
อ๋อ
เบิ่งเขาก็คือยังน้อยกว่าหั้นนะ
บัดนั้นคือว่าถ้าว่าสิเข้ามาใหม่นี่ได้จำกัดอันอายุเป็นหยัง
เขามาใหม่บ่ได้จำกัดอายุ อายุใหญ่ก็ดี
อ๋อ ถ้าว่าอายุใหญ่มันก็ บางเทื่อบางทีก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ
โดย
บางเทื่อก็
มันก็คือแบบ ถ้าคบหาก็คือน่ะมันก็ แบบ ก็ดีกว่าใจนิดนึงเนาะแบบอย่างน้อยเขาก็ผู้ใหญ่กว่าหั้นนะ
โดย
แม่น
ตอนนั้น แบบว่าทางอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยนะเพิ่นอยู่จังหวัดใดนะเอ้ย
ผัวคนเก่าน่ะบ่
แม่น
อยู่อ่างทอง
อ๋อ
อ่างทอง
เลย ก็บ่ไกลกันจากที่อยู่หั้นนะแต่ว่าบ่เคยไปหากันหั้นนะ
<laughs>
แปลว่าคือมันเปิดใจบัดนี้คันมีบ่าวไทยมามักอีกเนี่ยที่มักอยู่บ่
หือก็แล้วแต่ว่าเฮาสิโอ้ลมกันแบบใดคนที่เข้ามาสิแบบใดหั้นนะ
แต่ว่าคนทางใดก็ได้
แต่ถ้า โดยแม่น
แม่นก็ย้านว่าอกหักจากบ่าวไทยแล้วย้านบ่กล้าลมกับบ่าวไทยอีกเนาะ
ถามว่า เผื่อเป็นคนแบบ
ต้องถามไว้ก่อน
เผื่อเป็นคนจริงใจก็มีเด้บางทีเราก็เนาะเราก็ต้องเปิดโอกาสให้เจ้าของแม่นบ่
แม่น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  แม่น
อ่า
<laughs>
ถ้าแบบนั้นเฮาก็บางเทื่อเนาะมันก็สิ
แม่น
บางเทื่อเพิ่นมันก็มีทั้งคนที่
จริงใจและบ่จริงใจเนาะ
นั่นแน่ แม่น
แม่น
โดย
บ่แม่นว่าสิเป็นแนวเดียวกันทำนองเดียวกันมันต้องมีผู้ดีและบ่ดีหั้นล่ะ
<laughs>
อืม
ว่าแหละบ้านเฮาก็ย้านผู้บ่าวไทยหลอกแบบบ่าวไทยก็ย้านผู้สาว ลาวหลอกจังซี้นะ
<laughs>
ก็หลากหลายเนาะที่เห็นว่าสิเจ้าพากันถ่ายก็พากันเข้าไปเบิ่งอยู่หลังๆมาหั้นนะ
โดย
อ๋อ
แล้วบางคนก็ทักทายมาโอ้เจ้านี่เข้าหลายช่องกว่าคนอื่นเด้ว่าเออบ่ว่าเอ้าผู้นี้ก็อยากถ่ายผู้นี้ก็อยากถ่ายก็เลยว่าโอเคตอนมีโอกาส <laughs> อ่า
อ๋อแบบว่าผู้ใดก็อยากถ่ายเราก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นนะ
เนี่ยยังสิกลับลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยอยู่บ่นี่
อ๋อ
ก็สิกลับอยู่มื้อสองมื้อนี่แหละ
อ๋อ
อืม
ทีแรกว่าสิกลับมื้อนี้แหละก็เลยว่ามันติดอันนี้อยู่ก็เลยแบบ
แบบนี้ต้องให้บ่าวไทยติดต่อมาหลายๆเพราะว่าเพิ่นสิลงไปไทยอยู่
แม่น แม่น
เนาะ
แม่น
เพื่อล้มกัน อัน มักฮักกันบ่ได้พากันไปกินข้าวเด้เนาะ
แม่น
<laughs>
บ่ได้เลี้ยงข้าวผู้สาวเด้หนุ่มไทย
อืม
แม่นแม่นแม่น
มีแต่เฮาสิเอาช่องทางการติดต่อเพิ่นไว้ได้จักหน่อยเนาะ
โดย
แม่นแม่น
มันถ่ายเพิ่นไปแล้วบัดเพิ่นลงไปไทยว่าสิไปถามมันบ่ได้อีกเด้ถามไผบ่ฮู้เด้
ถามไสบ่รู้เด้เนาะ
นั่นหูเรือนเพิ่นตอนนี้ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่กับไผเลย
แม่น
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
โดย
อืม
โอ
อ้ยู่ผู้เดียวอีกเอื้อยเพิ่นก็ได้
อยู่เพื่อนผู้เดียว
<laughs> อยู่เรือนผู้เดียว
โอ้
บ่ธรรมดา
เปิดอาลาดแล้วบ่าวไทยแบบนี้
<laughs> เปิดอลาดบ่เปิดหนีบ่
<laughs>
<laughs> วิ่งหนีเลยบ่
ต้องการคนที่ว่ามา
เปิดมาหาเนาะ
แม่น
พาเฮ็ดพาสร้างครอบครัวเนาะ
สร้าง มาสร้างมาสา
พาสร้างพาสาเนี่ยพี่น้อง
เอื้อน้องก็วางใจกับแบบคนแบบฮักอีหลีอะหลอแบบแบบจริงจังกับเราจังซี้นะมันก็
ว่า แม่น
เอื้อน้องก็โอ้ลมกันไปคบกันไปเอื้อน้องก็วางใจเนาะว่าเรามีครอบครัวแล้วหั้นนะเพิ่นก็ยังสิบ่ห่วงหั้นนะแต่นี่น้องยังบ่มีไผเพิ่นก็สิห่วงแน่นะ
โดย อ๋อ
เพราะว่าในเมื่อว่าแม่ก็บ่มีแล้วเด้
อืม
พ่อแม่บ่อยู่แล้วเพิ่นก็ห่วงธรรมดานิดนึงก็สิเคี่ยวนิดนึงหั้นนะ
โดย แบบมันอ้ายเอ้ยน้องมันยังเพิ่นออกเฮือนต่างเบิดได้บ่
ออกเรือนไปเบิดแล้วก็ยังเหลือแต่ข้อยผู้เดียวข้อยอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นตั้งแต่น้อยๆหั้นนะ
อ๋อ อื ม โดย ตัวให้หน้าตากล้านี่บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด2 ปีแล้ว
ถ้ามีผู้พาเฮ็ดจั่งสิเฮ็ด
<laughs>
<laughs>
ก็ปานนั้นนั่นแหละ
เนาะ
อืม
โดย
หาคนไทยพาสร้าง
อืม
แต่กี้แบบว่าได้อัน ผัวคนเก่าอยู่ทางนั้นแหละบ่ได้เฮ็ดนาทางบ้านเพิ่นเฮ็ดนาอยู่บ่
แม่น บ่ บ้านเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนามีแต่แบบเขาหว่านเอาอะนะแบบว่าแบบนาใกล้ๆกันหั้นนะแต่ตัวเขาบ่ได้เฮ็ดนะ
อ๋อ
อืม
แบบแต่ก่อนอยู่พุ่นก็โอ้3-4 ปีเนาะตั้งแต่มีลูกมีผัวก็บ่ค่อยได้มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ แต่พอช่วงนี้แบบเลิกรากันไปแล้วก็มีเวลาแบบเข้ามาดูแลแม่หั้นนะใกล้ชิดกว่าเก่าหั้นนะ
อ๋อ
โดย
ตอนว่ามีลูกมีผัวน่ะเมื่อบ้านเพิ่นอยู่บ่เมื่ออยู่นำ
เพิ่นก็อยากให้เมืออยู่ได้แต่ว่าหาเงินใช้เองหาเลี้ยงลูกเองมันค่าใช้จ่ายมันก็อยู่กรุงเทพก็แพงเนาะค่ารถอีกผ่อนรถเนาะผ่อนรถ
อ๋อ
เช่าบ้านเช่าขายของจั่งซี้นะ เลี้ยงลูกอีก
อ๋อ
อืม
บัดนี้นะลูกก็ต้องค่าท่งค่าเทอมค่านมอีกเดะบัดนี้
อ๋อ
มันก็เลยหลายหลายอย่างเลยแบบ
หลายอย่างค่าใช้จ่ายเนาะ
แม่นก็เลยแบบว่าโอ้มานั่งคิด แต่เอื้อยน้องก็เป็นคนทางนี้เนาะแล้วก็ไปทำมาค้าขายอยู่พู้นหั้นนะเราก็ต้องใช้เขานะไปแบบ
อ๋อ
ผู้ช่วยเรื่องตำรวจจั่งซี้หั้นนะ
โดยโดยโดย
แล้วบัดนี้เพิ่นก็เคยขู่ไว้ว่าถ้าหลานบ่ได้เรียนน่ะเขาก็บ่ยอมหั้นนะทีแรกเอาขึ้นมาแล้วว่าสิปะอยู่นี่แล้วก็สิลักลงไปหั้นนะ ก็เลยแบบก็เลยตัดสินใจว่าเอื้อยน้องเราก็ทำมาหากินอยู่พู้นมันหลายหั้นนะ
อ๋อ
ก็เลยว่าเอาลูกไปคืนให้เขาซะ ทีแรกก็ จน
เว้าง่ายๆตะกี้น่ะเจ้าว่าสิเอาลูกมาอยู่บ้านนี้
แม่นเอามาได้เดือนหนึ่งแล้วเอามาได้เดือนหนึ่งแล้วแบบมาอยู่แบบมื้อสิลงนั่นเอาพาสปอร์ตลูกน่ะเก็บใส่กระโปรงกระเป๋าใส่พงเสื้อผ้าเก็บออกไปแล้วให้แล้วบัดนี้เมื่อฮอดซิโนเอื้อยก็ด่าอีกให้
อ๋อ
ว่าเป็นหยังคือเลิกกับลูกกับผัวอิหยังประมาณเนี้ยนะแต่เขาบัดบ่ได้รู้บ่เคยแบบ
อ๋อ
เราบ่เคยเว้าหยังให้เอื้อยน้องฟังหั้นนะว่าชีวิตครอบครัวมันเป็นจั่งใดหั้นนะ
อ๋อ
อืม
แม่นๆๆเรื่องบางเรื่องเราก็บ่อยากเว้าเนาะ
แม่น แม่น บางทีนานๆโทรมาหาแม่ก็จนไห้แบบน้ำตาคลอเว้าว่าเบ้าหั้นนะแบบว่า มันแบบเห็นแบบเพิ่นเว้ามาเมื่อยก็เมื่อยก็พอเด้อลูกเด้อกลับมาอยู่บ้านอยู่ช่องเฮาบัดมีภาระเลยเด้มีครอบครัวมีลูกมีค่าใช้จ่ายต้องดูแลหั้นนะ
อ๋อ
มันก็เลยเมื่อยก็เลยท้อบางทีเนี่ยจนแบบประสาทเกือบขึ้น
โอ
แบบไมเกรนจนขึ้นหั้นนะจะแบบมันเครียด
้ โดยๆ
แต่ว่า
เว้ากับไผบ่ได้หั้นนะ
เดี๋ยวนี้นี่ลูกอยู่นำแม่ย่าบ่
อยู่นำย่าก็ติดต่อได้ปกติเพราะว่าเพิ่นโตแล้วก็
โดยโดยโดย
เดือนเมื่อกี้นี่ก็ก่อนวันเกิดเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่
อ
ก็ติดืต่อกันง่ายขึ้นกว่าเก่าบัดนี้
ม
ว่าเพิ่นก็แบบว่ารู้จักใหญ่รู้พอรู้จักแล้วว่าเราเป็นแม่ว่าซั่นเนาะ
บ่แต่ว่าอันนี้นะเพิ่นก่อนสิเลิกรากันไปเพิ่นรู้จักตั้งแต่นู้นแล้วเพิ่นจำได้เบิดทุกอย่างแล้ว
อื
อ๋อ
ขนาดแบบ
ม
มา3 ปี4 ปีกว่าเนาะเพิ่นยังจำได้เลยพาเพิ่นมาแม่โรงเรียนตรงนั้นน่ะที่หนูเคยไปน่ะเขารู้หมด
อ๋อ
เขาจำได้หมดนะว่าบ้านยายบ้านยายอยู่นู่นอยู่บ้านยายอยู่นี่หาป้าหาลุง
อ๋อ
อืม
เขารู้หมดไง
โอ
เพราะว่า
้
ญาติพี่น้องคือขาดแต่ไม่ได้ขาดการติดต่อหลานไง
อ
อืมื
ม
เว้าง่ายๆคำว่าเอาไปแบบว่าคำว่าเลิกกันตอนที่ว่ายังน้อยนี่อาจสิบ่รู้เนาะอันนี้แบบเพิ่นจัก
แม่นบัดนี้
แม่น
ความแล้ว
แม่นแม่นแม่น
เลี้ยงเพิ่นจนแบบว่าจนบ่ไหวแล้วอะนะ ถามว่าลูกน่ารักบ่น่ารักเป็นตาแพงแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็
แม่น
เราก็ต้องตัดใจหั้นนะเนาะ
แม่นก็ย่าเนาะเอ้ยเนาะ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชายลูก
ผู้ชาย
แบบว่าอยู่ไสก็อย่าขอแค่อนาคตลูกแบบว่า
ผู้ชาย
แม่น
ดีเฮาก็ดีใจแล้วเนาะ
แม่นแล้วดีอย่างหนึ่งที่ว่าปู่ย่าเพิ่นแบบ
ฮักแพงเนาะ
แพงฮักแพงหลานแบบ
แม่น
อ๋อ
เชื่อฟังเพราะว่าลูกนี่มันบ่ค่อยดื้อหั้นนะ
อืม อืม
แบบ คับทุกคำเว้าหั้นนะ
โดยๆ
แต่เขาเป็นเด็กคนอื่นมันสิแบบก้าวร้าวเนาะประมาณเท่านี้นะอันนี้นะโอ้ขะยะ
แล้วก็ ตอนเจ้าขึ้นมาน่ะเพิ่นว่าอยากให้ลูกหลานน่ะลงไปเรียนอยู่พุ้น ບໍ່ ຄືວ່າແນວໃດ?
ເຂົາ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ກໍແບບວ່າ
ຢາກໄດ້ຫຼານ
ເຂົາບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເລີກລາກັນຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ນະ ບອກກັບແມ່ ບອກກັບແມ່ກັບພໍ່ ແມ່ເອີຍ ວ່າເຮົາບໍ່ໄຫວແລ້ວ ວ່າເຮົາຢາກເລີກ ຢາກເລີກກັບລາວ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ເຊື່ອວ່າເຮົານັ້ນຊິກັບໄປຫານະ ເພາະວ່າເຮົາຂຶ້ນມາເດືອນໜຶ່ງເຕັມໆເລີຍ ມາແບບພັກຜ່ອນແບບເຕັມທີ່ເລີຍນະ.
ເອົາລູກຂຶ້ນມາເດືອນໜຶ່ງເລີຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ພໍ່ກໍຈົນເອົາລູກໄປເຊື່ອງພຸ້ນນະ ຢູ່ໂຮງຮຽນບ້ານໂນນຍາງນະ ເອົາລູກໄປເຊື່ອງແບບເອົາໄກໆຫັ້ນນະ ເພາະວ່າມື້ນັ້ນຊິເດີນທາງ. ເກັບເສື້ອຜ້າລູກອອກຈາກເປົາ ໄຫ້ ໄຫ້ ເມືອຮອດພຸ້ນເອື້ອຍກໍຊ້ຳອີກ ໄຫ້ຕື່ມອີກ.
ແລ້ວກັບຂຶ້ນມາ?
ບໍ່ ບັດນີ້ບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າເອົາຫຼານໄປຄືນບັດນີ້.
ໂອ້
ກໍເລີຍໄດ້ລົງມານຳກັນອີກນະ ເພາະວ່າເໝືອນເຂົາຮູ້ແລ້ວເດ້ວ່າ ໂທມາເປີດກ້ອງຫັ້ນນະ ໂທມາເປີດກ້ອງແລ້ວບັດນັ້ນ ຫຼານຢູ່ໃສ ລູກຢູ່ໃສຫັ້ນນະ ເຂົາຮູ້ແລ້ວວ່າເຮົາຊິບໍ່ເອົາລູກມາຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າເຄີຍເວົ້າຢູ່ວ່າ ສັກວັນຈະເອົາລູກໜີຫັ້ນນະ <laughs> ມັນແບບມັນອົດບໍ່ໄຫວຫັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ຍາມຜິດກັນ ວ່າຊັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ຍາມຜິດກັນ ຜິດນັ້ນນີ້ກໍຢາກ
ຊີວິດຄອບຄົວມັນກໍແບບຊີ້ແຫຼະ ບາງຄົນບໍ່ຮູ້ກໍຄິດວ່າ ເອີ ແບບນີ້ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ນັ້ນແຫຼະ ພູດມາແລ້ວມັນຕຳ.
<laughs>
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ບາງຄົນກໍແບບ ເອີ ນີ້ແຫຼະ ບາງຄົນກໍ
ຕອນຢູ່ນຳກັນຮັກແພງກັນກໍມີຄວາມສຸກດີເນາະ.
ແມ່ນ ແບບວ່າເພາະອາດທີ່ຜ່ານມາວ່າຢູ່ນຳກັນກໍແບບຢູ່ນຳກັນເພາະຄອບຄົວມັ້ງ ເພາະວ່າຄອບຄົວທຳມາຄ້າຂາຍຢູ່ຫັ້ນນະ ຕ້ອງໃຊ້ແບບວ່າຄ້າຂາຍເນາະ ຕຳຫຼວດມັນວຸ່ນວາຍຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເລີຍເລືອກ ທີ່ຜ່ານມາເລືອກຢູ່ກັບເຂົາ ເລືອກຢູ່ກັບເຂົາຈົນລູກໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າພໍມື້ໜຶ່ງກໍບອກເອື້ອຍນ້ອງວ່າບໍ່ໄຫວແລ້ວ ພາກັນປະຄັບປະຄອງເອງເດີ ແບບນີ້ນະ ແບບຄືເຮົາຊິອອກຈາກຊີວິດເຂົາຫັ້ນນະ. ກໍເອື້ອຍນ້ອງກໍ ເອີ ກໍແລ້ວແຕ່ຄິດ ກໍແລ້ວແຕ່ຄິດໄດ້ກໍໃຫຍ່ແລ້ວ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ບັງຄັບບໍ່ໄດ້.
ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ຊື່ເຂົາເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນ ຄ້າຂາຍຢູ່ພຸ້ນມັນກໍຄືແບບ ເອີ ເຮົາມັນໄມ່ມີຄົນຄຸ້ມຄອງ ເຮົາກໍຄືວ່າຕຳຫຼວດກໍບໍ່ວຸ່ນວາຍຫັ້ນນະ ແບບເຮົາຄ້າຂາຍຫັ້ນນະ.
ບັດນີ້ລົງໄປນັ້ນ ລົງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນຳເກົ່ານີ້ແຫຼະ.
ຂາຍຂອງແບບມາເປັນລູກນ້ອງເຂົາ ບໍ່ໄດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຂາຍເອງແລ້ວ ມັນລົງທຶນບໍ່ໄຫວ <laughs> ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນສູງ. ຖ້າມີທຶນມີຮອນກໍຢາກຢູ່ບ້ານມາກກວ່າ ເພາະວ່າໜ້າບ້ານມັນກໍເປີດຮ້ານໄດ້ຫັ້ນນະ. ອັນນັ້ນຂາດທຶນນີ້ແຫຼະ ມັນຍັງຫາຢູ່. ແມ່ນ
ທຸນກ່ອນ
ທຶນບ້ານເຮົາເນາະ ພັດນ້ອຍມັນພັດບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍຕ້ອງລົງນານໆ ນັ້ນແຫຼະ ຄືມື້ດ້ານຄົນອື່ນນີ້ ມັນກໍຄືແບບມາຫາເຮົາກໍຄືມີທຸກຢ່າງ ມັນກໍໂອເຄແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ
ກໍດຶງດູດລູກຄ້າເຂົາຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເຮົາມີທຶນນ້ອຍ ມັນກໍຈະເຮັດຫຍັງໄດ້ເນາະ ໝື່ນສອງໝື່ນ <laughs> ມັນເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ໃດ໋.
ແມ່ນ.
ຂະໜາດມານີ້ຍັງເບິດເລີຍນີ້.
ແມ່ນ.
ໃຊ້ເວລາ 2 ອາທິດ ອາທິດກວ່າ.
ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນຫຍັງມັນກໍສູງວ່າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ.
ເງິນ ແມ່ນ ຊ່ວງເງິນເຟີ້ນີ້.
ແມ່ນ.
ມັນນັ້ນແຮງຊື້ ໂອ້ຍ
ເງິນເຟີ້ແລ້ວແຮງແລກໄດ້ຫຼາຍ
ແລກໄດ້ຫຼາຍແລ້ວໄປຊື້ມັນໄດ້ໜ້ອຍ. <laughs> ກໍໄປຊື້ຢູ່ພຸ້ນ 1,000 ແມ່ນບໍ່? 1,000 ຢູ່ພຸ້ນນະ ໄດ້ຂອງທະເລຫຼາຍຢ່າງໄດ໋ ໄດ້ເສື້ອຜ້າອີກໄດ໋ ກັບເຂົ້າອີກໄດ໋. ບັດຢູ່ພີ້ບັດໄດ້ແຄ່ກຸ້ງໝຶກ 2 ໂລເນາະ ຖ້າເຕັມທີ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເບິດເລີຍເດ້ຫາ ເງິນ 1,000.
ເອີ ແມ່ນຄວາມ ທີ່ໄດ້ບາງເທື່ອເພິ່ນຄິດວ່າ ລາງເທື່ອເພິ່ນເວົ້າບ້ານເຮົາເງິນເບິດເປັນແສນເປັນລ້ານ ລາງເທື່ອເພິ່ນບໍ່ຢາກເຊື່ອ. ຝັ່ງໄທເພິ່ນເຄີຍຊື້ເງິນດ້າມເລັກນ້ອຍເນາະ.
ເອີ ຕອນສະໄໝ
ເງິນ 10,000 ມາແລ້ວພາຍາກເຂົາວ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ກ່ອນເນາະ ມາເນາະ ແບບ ອີຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ແພງເນາະ ແບບປີສອງປີທີ່ຜ່ານຫຼັງໆມາ ມັນບໍ່ໄດ້ແພງຄືຂະໜາດນີ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ມັນກໍພໍຖູໆໄຖໆໄດ້ນະ.
ແມ່ນ ພໍໄຫວ.
ແຕ່ພໍມື້ນີ້ແຕະໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ດຶງໄປເຕີມນ້ຳມັນນີ້ ເຕັມຖັງນີ້ກໍເບິດແລ້ວເດ້ 50-60 ພັນ.
ແປວ່າເປີດໃຈເລື້ອຍໆ ຄັບ ອາຍຸປະມານໃດໃນເກນ?
ໂດຍ ກະເປັນລຸ້ນອ້າຍ ລຸ້ນອາຍຸກໍບໍ່ອຽງ 50-60 ກໍໄດ້ ແຕ່ແລ້ວແຕ່ວ່າຮູບຮ່າງແບບນິໄສໃຈຄໍຫັ້ນນະ.
ເວົ້າງ່າຍໆ ອາຍຸ 50-60 ກໍບໍ່ກ່ຽວ.
ບໍ່ກ່ຽວ.
ແນວນິໄສດີ.
ແມ່ນ.
ນິໄສດີ
ນິໄສດີ
ເປັນຜູ້ນຳເນາະ.
ເປັນຜູ້ນຳເຮົາໄດ້ ຊ່ອຍເຫຼືອເຮົາໄດ້ ເວລາແບບເຮົາແບບສຸດຂາດສົນຫັ້ນນະ ແບບຊີ້ນະ.
ເລື່ອງສະປອກສະເປັກນີ້ບໍ່ໄດ້ວາງໄວ້ບໍ່?
ເຄີຍວາງແລ້ວ ມັນບໍ່ເຄີຍໄດ້ຢ່າງໃຈຫັ້ນນະ.
ອໍ ແຕ່ກ່ອນເຄີຍວາງໄວ້ຢູ່ເນາະ.
ເຄີຍວາງ ເຄີຍວາງ. ໃຜກໍຢາກໄດ້ຄົນຫຼໍ່ໆ ຄົນຮຶກໆແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ຫຼໍ່ໆ ຫຸ່ນຮຶກໆ ແບບຕູ້ວຽງນີ້ເດ້.
ທຳມະດາ
ແຮງໆ ຄືເຮົານີ້ມັນບໍ່ຮຶກໄດ້ຕູ້ເອີຍ.
ເອົາໄວ້ຕີກັບໃຜ ຕ້ອງຕິດຕໍ່ບົວຂາວແລ້ວໃຫ້ມັນ.
<laughs>
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ກໍຕ້ອງຢາກໄດ້ຮຶກໆກັນລະ.
ແມ່ນ.
ຄືຊິອັນເຂົ້າໃຈ.
ແມ່ນ.
FC ກັບເພິ່ນກໍເບິ່ງໃນຫຼາຍໆຊ່ອງ ຫຼາຍໆຊ່ອງ
ເພິ່ນກໍອາດຈະຖາມ ສະແດງວ່າທີມງານເຮົານີ້ເປັນທີມສຸດທ້າຍບໍ່?
ທີມສຸດທ້າຍແລ້ວ ເພິ່ນຊິລົງໄປແລ້ວເນາະ. ບາງເທື່ອເຮົາອາດຈະໄດ້ຖ່າຍເທື່ອດຽວນີ້ ແມ່ນ ມີແຕ່ວ່າຊິເອົາຊ່ອງທາງການຕິດຕໍ່ເພິ່ນໄວ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບາງເທື່ອວ່າ
ກໍ FC ຢາກຄຸຍຢາກລົມກໍຄຸຍກັນໂດຍຕົງເລີຍກັບເພິ່ນເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ຈັ່ງໃດທີມງານ ຈົບຄລິບບໍ່ວຽງ?
ແມ່ນ ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊ ແລະເຂົ້າມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງ
ທີມງານ
ສາວນ້ອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ສາວນ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ ທາງສາວນ້ອຍ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍທີມງານເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊ.
100 ລ້ານອີ່ຫຼີບໍ່?
<laughs>
ເວົ້ານີ້ຖືວ່າສາວໃຫຍ່ນະ.
ບັດເຕີມເງິນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ.
ເວົ້ານີ້ວ່າສາວນ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າສາວໃຫຍ່ບໍ່? ເລື່ອງຊົມຈັກສີ ໂອ້ ສາວໃຫຍ່ເລື່ອງຊົມຈັກສີ.
ເວົ້າ
ເຈົ້າພາກັນໄປຫາຖ່າຍແຖວໃດແດ່ລະນີ້?
ນະ ໂອ້ນະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ.
ແລ້ວພຸ້ນລະບັດສອງບັດ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຕາມລາວລົງກ່ອນ.
ໂດຍ.
ເບິດແລ້ວ ບັດເຕີມເງິນຫຼາຍໃບເນາະ. ເດີ
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ.
ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ວ່າເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ.
ກຳລັງໃຈໃຫ້ ໃຫ້ພໍ້ຄົນທີ່ໃຊ່ໄວໆ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ສົມຫວັງ.
ແມ່ນ ໄປ ໂດຍ ພາສາເນາະ.
ມີລະເທື່ອເຫງົາແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ກໍມີບ້າງ.
ມັນໜາວເດ້ຕູ້ຊ່ວງນີ້.
ແມ່ນ.
ຊ່ວງນີ້ອາກາດດີນະ.
ໂດຍ.
ເອົາກາຄົນກໍບໍ່ມີ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ແຕ່ກອດໝອນຂ້າງອັນນີ້. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.